สายปิ้งย่างมาทางนี้เลย วันนี้เราจะพาทุกคนมาบุก อาจุมม่า Grill สาขากาญจนาภิเษก บางแค ที่เขาเนี่ยนะจะเป็นบุฟเฟ่ต์สไตล์เกาหลีเริ่มต้นเพียง 299 บาท บอกเลยว่าร้านเนี่ยคือใหญ่มาก ที่จอดรถกว้างขวาง บรรยากาศอบอุ่นเหมือนกินอยู่ที่เกาหลีเลย และที่ว้าวมากๆเลยนะก็คือตู้เนื้อที่จัดเต็ม หมึกยัดไส้ เนื้อวัว หมูสามชั้น เบคอนอัดแน่น คัดสรรมาอย่างดี แล้วยิ่งได้ยินเสียงซู่ซ่า เสียงย่างมันกระแทกใจเหลือเกินเลย กับเนื้อฉ่ำเบคอนกรอบ หมึกย่างนุ่มๆ จิ้มแจ่วแซ่บถึงใจ หรือจะเป็นปูดองซีอิ๊วเกาหลีตัวใหญ่ บีบเนื้อไข่เยิ้มๆ จิ้มซีฟู้ดเนี่ยนะก็คือฟินสุดๆ และพลาดไม่ได้กับกุ้งดองเด้งๆ กินกับสาหร่ายหรือห่อผักเนี่ยนะก็เด็ดทีเดียว จะจิ้มแจ่วซีฟู้ดหรือโคชูจังเนี่ยนะก็ได้เข้ากันสุดๆไปเลย แล้วบอกว่าสายของกินเล่นเนี่ยก็ต้องโดนนะกับต๊อกบกกี จับแช คิมมารี พาจอน ไก่ทอดเกาหลี ซีซ่าสลัด บอกเลยว่าครบเครื่องสุดๆ แล้วก็พบกับเมนูพิเศษแมงกะพรุนดองกรอบๆเคี้ยวเพลิน แล้วใครที่อยากซดน้ำซุปร้อนๆเนี่ยนะต้องลองเลยกับชาบูเกาหลีและหม่าล่าเผ็ดร้อนซดแล้วตื่น แล้วบอกเลยว่าอันนี้ก็คือโอ้โหสุดๆไปเลยกับชีสยืดที่มันทานคู่กับอะไรก็ฟิน และที่พลาดไม่ได้เลยนะก็คือปิดท้ายด้วยไอศกรีมหลากรส โดยร้าน อาจุมม่า Grill เนี่ยนะเขาจะเปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 4 โมงถึงเที่ยงคืน และเสาร์อาทิตย์เปิดตั้งแต่เที่ยงถึงเที่ยงคืน ที่สำคัญมีดนตรีสดด้วยนะทุกวันพฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ บอกเลยว่าไม่มาไม่ได้แล้ว กับร้าน อาจุมม่า Grill บุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างเกาหลีที่ต้องลอง สาขากาญจนาภิเษก เยื้องแมคโครบางบอน